กลับมา return ให้แฟนๆ ได้ฟินกันอีกครั้งกับ สอง นักแสดงรุ่นใหญ่ผู้จัดพี่นกสินจัยกับพี่จอนนี่แอนโฟเน่ที่มาเข้าฉากด้วยกันเป็นครั้งแรกในละครภพรักก็สวีทกันแบบโรแมนติกเวอร์ๆทั้ง indoor และ outdoor ริมชายทะเลหัวหินกับบรรยากาศสวยๆ เรียกว่าสร้างความหวั่นใจให้พระนางหมากปริญเบลล่ารานีสุดๆ เพราะต้องงัดวิทยายุทธการแสดงแบบมืออาชีพออกมา fight กันสุดพลัง ประลองความโรแมนติกของทั้งสองคู่จิ้นที่ต่างวัย รับรองว่าแฟนๆ ได้ฟินกันแน่นอนค่ะ
พระเอกรุ่นเดียวกัน
ครับ
ไม่มี หันไปหันมา เล่นคู่กับจอนนี่นานแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เจอกันอีกก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะเหมาะด้วยอะค่ะ แล้วก็เพราะมันมีทั้งบู๊ด้วยใช่ไหมคะ บุคลิกก็ต้องแบบเป็นผู้ใหญ่ที่แบบมีความฉลาด มีความกุ๊กกิ๊กอยู่ด้วย คือมีความโรแมนติกอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเอ๊ะแบบจอนนี่น่าจะเหมาะอย่างเงี้ย
ก็จริงๆทำกับข้าวก็พอถูๆไถๆครับผมก็มีโอกาสได้โชว์ตรงนี้นิดหน่อย
อยากให้มาเห็นเมื่อวานมากท่าการหั่นผักแบบ
อืม
หั่นทีนี่เขียงอยู่ตรงกลางนะผักไปอยู่นู่น ก็ขนาดพี่นกยังบอกเลยค่ะว่าเออเบลล่ากินไปคนเดียวนะถ้าหมากทำ
เอ้ย เราก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ฝากฉากนี้ด้วยนะครับสำหรับละครเรื่องภพรักกันมาถ่ายถึงหัวหินนะครับผม
ค่ะ
ก็เพื่อบรรยากาศเพื่อภาพที่สวยงามนะผมก็หวังว่าทุกคนคงชอบบรรยากาศของมัน